เรื่อง ผองเพื่อนไม่เต็มบาดกับโลกมหัศจรรย์
แนะนำตัวละครเลโอเด็กชายธรรมดาที่ไม่มีอะไรพิเศษแต่โชคร้ายได้เข้ามาโรงเรียนที่โรงเรียน เจอสเด็กบ้านรวยที่ชอบเที่ยวไปเรื่อยและเป็นหัวหน้าห้องต้นเป็นเด็กหนุ่มสาวเยอะประจำกลุ่มตามจีบคนอื่นไปเรื่อยแต่ไม่มีเคยได้คบสักที ชัยเด็กหนุ่มอัจฉริยะด้านคอมพิวเตอร์ประจำกลุ่มแต่ก็ชอบกวนตีนเพื่อนเสมอบุญเด็กชายธรรมดาที่ชอบไปเที่ยววัดเด็กน้อยร้อยบาททำธุรกิจขายเค้กณห้องโฮมรูมหลังจากที่กลุ่มของเพื่อนพวกนี้ได้เรียนปรับพื้นฐานและทำความรู้จักกันมาแล้วก็ได้ถึงวันเปิดภาคเรียนจริงพวกเขาจึงได้เข้ามาที่ห้องโฮมรูมของพวกเขาเพื่อรออาจารย์ที่ปรึกษาเข้ามาพูดในวันเปิดเทอมเรียนวันแรกและแล้วอาจารย์ที่ปรึกษาก็เข้ามา
เอาล่ะนักเรียน ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนปปป สายการเรียนคอมพิวเตอร์ธุรกิจนะคะ ถ้ามีอะไรสงสัยก็สามารถปรึกษาคุณครูได้เลยนะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็อยู่ในห้องรอเวลาเรียนแล้วค่อยไปเรียนกันนะคะทุกคน
หลังจากที่ครูที่ปรึกษาได้ออกจากห้องที่เงียบสงัดจู่ๆก็กลายเป็นตลาดสดขึ้นมาทันทีเสียงดังวุ่นวายเพราะคาบต่อไปจะเป็นคาบวิชาที่พวกเขาไม่เคยเรียนมาก่อนจากนั้นมีคนตะโกนถามว่า
สวัสดี เราชื่อบุญ นายชื่ออะไรหรอ
เราชื่อเจิร์สนะนายล่ะ
เราชื่อบุญ นี่ชัยเพื่อนเรา
สวัสดีเราชัย ส่วนไอ้นั่นเลโอ
สวัสดี เราเหลโอเอง
เจิร์สกำลังงงกับเพื่อนใหม่ว่าทำไมรู้จักกันเร็วจัง
พวกเรามาจากเรียนเดียวกันน่ะ
อ๋อสวัสดีพวกนายด้วยนะเราเจิดมาใหม่นะ
ไหนๆก็รู้จักกันละ เราไปเดินดูโรงเรียนหน่อยไหม
เลโอพูดจบก็ได้มีชายปริศนาพูดสวนขึ้นมาทันทีว่าเราขอไปด้วย
ไอ้ต้นไม่ต้องมาทำเป็นผู้ดีเลย
ใช่
อะไรเราพูดแบบนี้ตลอด
เฮ้ยเฮ้ย อย่าโม้น่ะ ไอ้ต้นเห็นเด็กใหม่มาไม่ต้องมาพูดดีเลย
ใช่ใช่
แหะแหะ
อ๋อพวกเราจะไปกันตอนไหนอะไปกันไปกันหลังจากที่เจิร์สได้เจอเพื่อนใหม่แล้วกลับมาที่ห้องเรียนก็เกิดเรื่องแปลกประหลาดขึ้น
ไปกัน
เฮ้ยเพื่อนในห้องเฮาหายไปไหนกันหมดวะเพื่อน
นั่นดิ มันหายไปไหนวะ
เฮ้ยจริงด้วย
แม่งไปไหนกันหมดวะ
หรือเรามาผิดห้องกันวะ
ไม่มั้ง
จริงจังดิวะ
ต้นและชัยก็ได้เถียงกันไปเรื่อยๆจนเลโอต้องมาห้าม
มึงแพร่มอะไรกัน
งั้นเราจะไปไหนกันนะ
หลังจากนั้นก็ได้มีเสียงโทรศัพท์เข้ามาหาเจิร์สฮัลโหลฮัลโหลว่าไงวัดวันนี้มาเรียนไหมล่ะนาย
มาถึงตั้งนานแล้ว แต่เข้าห้องน้ำอยู่ พวกนายอยู่ไหนกัน
อยู่ในใจ
หยุดเล่นสักแป๊บนึงจะได้ไหม
หยอกหยอกพวกเรามาอยู่หน้าห้องน่ะแต่เพื่อนในห้องหายไปไหนหมดไม่รู้
ฮะ พวกนายอะไปไหนกัน ตอนนี้เขาเข้าเรียนกันหมดแล้ว เหลือแต่พวกนายอะ
ฮะนายว่าไงนะเขาเรียนกันหมดแล้วเหรอ
ใช่ เหลือแค่พวกนาย
เกิดอะไรขึ้นวะเจิด
เพื่อนไม่ได้หายไปไหน แต่เขาเข้าเรียนกันหมดแล้ว
ใช่เหรอ แต่เราอยู่บนห้องนะ
แล้วว่ามันแปลกๆแล้ว
ไอ้เจิด เราอาจจะมาผิดห้องก็ได้นะ
ลองเดินเดินดูไหม
ไปสิ
ไปกัน
โอเค ทุกคนเดินไปสำรวจโรงเรียน แต่บรรยากาศดูแปลกๆไป
เฮ้ย คนอื่นไปไหนกันหมดเนี่ย
เฮ้ย เราว่ามันแปลกแปลกว่ะ
ทุกคนกำลังงงว่าคนหายไปไหนกันหมด
เฮ้ย ทุกๆคน เรามาหาคำตอบจากเรื่องนี้กันดีกว่า เจิดโทรหาวัดหน่อย
ได้ได้ได้ วัดวัดอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ที่ห้องกับเพื่อนๆเนี่ย พวกนายอยู่ไหนกันจะถึงเวลาเรียนแล้วนะ
เดี๋ยวนะ ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ห้องกันเหมือนกัน
อย่ามามั่ว รีบๆมาเรียนได้แล้ว
ทุกๆคนว่าเรามันแปลกๆละ วัดอยู่กับทุกคนเลย และที่เดียวกันกับเรา
จริง
อะหรือ อะหรือว่า
ทุกคนได้เงียบตั้งใจฟังที่ต้นพูด
มันมีตำนานที่โรงเรียนเรา มันเป็นตำนานที่นานมาก นานจนจำไม่ได้
ทุกคนได้ส่งเสียงถอนหายใจ ผิดหวังกับต้น
เอาจริงๆก็ได้ มันมีตำนานที่ว่าทุกๆรุ่นที่ลงท้ายด้วยเลขห้าจะมีเด็กหายไปห้าคน
หรือว่าตำนานจะเป็นจริงกับพวกเราเหรอเนี่ย
งั้นแสดงว่าเราติดอยู่ที่ไหนสักแห่งเหรอเนี่ย
ลองโทรหาใครดีไหม
เฮ้ยเจิดตะกี้นายติดต่อวัดได้นี่
ลองโทรหาดูสิ
ใช่ใช่
โอเค โอเคได้
รีบๆมาเรียนได้แล้ว
ใจเย็น วัด เราอยู่บนห้องแต่เราไม่เห็นใครเลย
เฮ้ย บ้าเปล่า ทุกคนยกเว้นพวกนายอ่ะอยู่ที่ห้องเรียนกันหมดแล้ว
เจิดได้เล่าตำนานที่โรงเรียนให้วัดได้ฟัง
เฮ้ย จริงเปล่าเนี่ย
จริงสิ
งั้นได้เวลาฮีโร่
วัดได้ลองไปหาภารโรงและถามถึงเรื่องตำนานที่เจิดได้เล่าให้ฟัง แต่ก็ไม่ได้ข้อมูลอะไรเลย
เอายังไงดีวะเนี่ย
กลับไปฝั่งของโลกต่างมิติ เฮ้ย เราจะเอาไงกันดี
ลองเดินไปสำรวจโรงเรียนกันก่อน อาจจะมีคนอยู่
ใช่ใช่
ทุกคนเดินไปสำรวจโรงเรียน เมื่อเดินไปถึงหลังโรงเรียนก็พบชายคนหนึ่งอยู่
เฮ้ย นั่นคนใช่ปะวะ
ใช่
บุญ ลองเดินเข้าไปถามเขาสิ เขาคือใครวะ
จะดีเหรอขอรับ
บุญได้เดินไปถามว่าเขาคือใคร เขาได้หันมา ตาของเขามีสีแดงก่ำและพูดว่า
ข้าเป็นใคร พวกเอ็งก็ลองเดาดูสิ
ทุกคนเห็นได้รู้สึกสั่นกลัวจนต้องก้าวขาไม่ออก เลโอได้ตั้งสติและพูดว่า
เฮ้ยวิ่งหนีรออะไรกันเฮ้ย
ทุกคนได้วิ่งหนีสุดชีวิต
ได้เวลาเล่นซ่อนหาแล้ว อยู่ไหนกันนะ
เจิร์สได้วิ่งหนีมากับต้น
เฮ้ยเจิส นายว่าเรารอดหรือยังเนี่ย
เราน่าจะรอดแล้วมั้ง อยู่ๆบรรยากาศดูแปลกไป มีเสียงฮัมเพลงเบาๆ
เฮ้ยเจิส นายได้ยินเสียงอะไรไหมวะ
ได้ยิน ไม่นะ หลังจากนั้น ผีได้พุ่งเข้ามา ต้นกับเจิดได้วิ่งหนีกันอีกครั้ง เจิดได้วิ่งผ่านบ่อปลาแล้วได้พบว่าเห็นเด็กๆคนอื่นอยู่อีกมิติ บุญ เลโอ และชัย
เรารอดหรือยังวะ
โอเคน่าจะรอดแล้วล่ะ
แล้วต้นกับเจิสล่ะ ผีไปทางที่พวกมันไปนี่
เฮ้ย เราต้องไปช่วยแล้วแหละ
เราจะทำอะไรกันได้ล่ะเรายังเอาไม่รอดเลย
นั่นดิ
เฮ้ย แต่นั่นเพื่อนเรานะ
ถ้าเราข้ามมิติมันจริงๆเราต้องมีอะไรสิหรือว่านี่คือความฝันของเรา
ถ้ามันเป็นฝันจริงๆ เราลองนึกอะไรที่มันช่วยเพื่อนเราได้บ้างไหม
ปืนล่ะเป็นไง
เลโอได้นึกถึงปืน ปืนก็ตกลงมา
ได้เวลาล่าผีแล้ว
เฮ้ย อยากเป็นนินจาพอดีเลยว่ะ
บุญได้กลายเป็นนินจาและได้ใช้อาวุธเป็นดาบและดาวกระจาย
เด็กที่บ้าไอทีอย่างฉันน่ะ จะเป็นอะไรได้ล่ะ รถเทสลา
ฮะ
ก็เทสลามันดีอ่ะ
กูว่ามันบ้าแล้ว
ใช้ใจเย็นๆเพื่อนนี่เราไปสู้กับผีนะจะเอาเทสลาไปไล่ผีจริงเหรอ
ก็เทสลามันดีอ่ะ
ตามใจเถอะไปช่วยเพื่อนๆกัน
ทางด้านเจิร์สกับต้น เฮ้ยต้นมันตามอยู่ไหมวะ
ไม่รู้อ่ะคนอื่นๆนะ
นั่นน่ะสิ วัดได้ไปลองหาตำนานจากที่ห้องสมุด
เฮ้ย ทำไงดีวะ ถามใครก็ไม่ได้ความเลย
นายกำลังต้องการช่วยเพื่อนอยู่ใช่ไหม
นายรู้ได้ไงอ่ะ นายเป็นใครอ่ะ
นายไม่ต้องรู้หรอก แค่ตามมาพอ
วัดได้เดินตามชายคนนั้นไป ชายคนนั้นได้อยู่ที่ลำธารหลังโรงเรียนและได้พูดว่า
ในตอนที่พวกเขาเป็นหนึ่งเดียวกันภาพในน้ำจะปรากฏ
พอชายปริศนาพูดจบ วัดได้หันไปดู และพอหันกลับมาชายปริศนาได้หายตัวไปแล้ว เฮ้ยต้นเราลองไปดูตรงนั้นไหม เจิดได้ชี้นิ้วไว้ที่พุ่มไม้ที่ขยับแปลกๆ
แน่ใจเหรอมันอาจจะเป็นผีก็ได้นะ
อาจจะเป็นเพื่อนเราก็ได้นะ
ก็ได้ก็ได้
เจิดและต้นได้ค่อยๆย่องไปที่พุ่มไม้ที่มีเงาแปลกๆ ทันใดนั้นเองได้มีคนกระโจนออกจากพุ่ม
ย่าเวลานี่แหละ
โอเค
บุญได้ตัดเชือก เจิดและต้นที่ตกใจอยู่ๆก็มีตะข่ายตกลงมาใส่ เฮ้ย อะไรวะ
อะไรวะเนี่ย
ฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะแผนจับผีของเรา
เฮ้ย มันใช่ผีจริงๆเหรอวะ
เฮ้ยนี่มันไอ้เจิร์ดนี่หว่า
เออนะสิ
เอ้าใครจะไปรู้วะ
ให้ช่วยไหม
เออก็ไม่ช่วยเร็วๆมองอยู่ได้
เฮ้ย เลโอ นายคุยกับใครอ่ะ
ก็พูดนายไงถามอยู่ได้
แต่ เออตะกี้ไม่มีใครพูดเลยนะ
แล้วใครพูดวะ
เราไง
เฮ้ย วิ่ง ทุกคนได้วิ่งอย่างสุดกำลัง
เฮ้ยเรามีอาวุธนะยิงมันนี่ยิงมัน
บุญและเลโอได้ยิงอาวุธที่เขามีใส่กับผี แต่ผีไม่สะทกสะท้านและวิ่งเร็วขึ้นอีก เฮ้ยไปเอาของเรานั้นมาได้ไงวะ
เฮ้ยนี่คือความฝันนะถ้านึกอะไรมันก็ออกมาได้แหละหมดแหละเพื่อน
โอเค เจิดได้เรียกอาวุธมาช่วยอีกแรง พวกเขาได้ยิงไปเยอะมากแต่ผีก็ไม่มีทางที่จะหยุด
เฮ้ยทำไมมันไม่เป็นไรเลยวะ ไอ้ชัยทำอะไรสักอย่างดิวะ
ยังก่อน
มัวรออะไรล่ะ อยู่รอให้เราตายก่อนหรือไง
พวกเขาได้วิ่งผ่านแม่น้ำลำธาร ชัยได้เหลือบไปเห็นหน้าวัดที่สะท้อนออกมา ชัยได้คิดแผนอะไรบางอย่าง
พวกเราต้องรวมพลังสู้ ถึงจะชนะ
ก็รวมอยู่นี่ไง ช่วยยิงอยู่เนี่ย
ไม่ใช่เราต้องนึกเป็นหนึ่งเดียวกัน มารวมกันที่รถ
พวกเขาได้วิ่งไปที่ที่ชัยจอดเทสลาอยู่
ขึ้นรถ
พวกเขาได้วิ่งขึ้นรถชัยและขับไปที่ทางยาวหลังโรงเรียน แต่ข้างหน้าของเขาคือผีที่ไล่ตามมา ชัยได้เร่งเครื่องอย่างเต็มกำลัง
ขอรวมพลังทุกๆคนด้วยนะ
ทุกคนรวมพลังกันเป็นหนึ่ง ชัยได้ขับรถพุ่งไปหาผีและชนไปอย่างจังหลังจากนั้นได้มีแสงสีขาวสาดเข้ามาจนมองอะไรไม่ได้ หลังจากนั้นทุกอย่างก็ได้มืดลง เจิสได้ตื่นขึ้นมาเพราะงงว่าคนข้างๆใคร เจิสได้มองไป อ้าว นี่มันรุ่นน้องนี่หว่า เฮ้ย เฮ้ย ไม่มีใครเรียกเลยเหรอวะเนี่ย เจิสได้รีบไปหยิบกระเป๋าแล้ววิ่งไปหาเพื่อนๆที่เขาอยู่ เฮ้ย ขำอะไรกันนักวะ
ขำดิ หลับอะไรขนาดนั้นวะ
เออ ฝันแปลกๆด้วยล่ะ เดี๋ยวเล่าให้ฟัง
เออเหมือนกัน
ใช่ใช่
ฝันไรกันวะ
เจิสได้หันไปมองหลังโรงเรียนเห็นคนที่เหมือนกับในฝันของเขาได้ยิ้มให้และเดินจากไป หลังจากนั้นเจิสก็ไม่เห็นเขาอีก